บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีกันแล้ว ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนมีความทุกข์เป็นพื้นฐาน ตั้งแต่วันแรกเกิด กระทั่งถึงวันที่หลับตาลาโลก ทุกชีวิตต่างก็มีความทุกข์เป็นปกติ เหมือนกับโลกที่มีความมืดเป็นพื้นฐาน แต่ที่เรามองเห็นคนสัตว์ สิ่งของอะไรต่างๆได้ ก็เพราะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว จึงทำให้โลกของเราสว่าง เพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตเป็นทุกข์แล้ว เราก็จะได้เกิดความเบื่อหน่ายในทุกข์ทั้งหลาย แล้วก็รีบขวนขวาย หาทางหลุดพ้นจากทุกข์ ให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง การปฏิบัติธรรมน่ะเป็นวิธีที่ดีที่สุด สำหรับชีวิตของผู้ที่ปรารถนาความหลุดพ้น เพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ทั้งปวง ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆจนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในปราภวสูตรว่า นระใดกระด้างโดยชาติ กระด้างโดยทรัพย์ และกระด้างโดยโคตร ย่อมดูหมิ่น แม้ญาติของตน กรรมสี่อย่างของนรชนนั้น เป็นทางแห่งความเสื่อม ผู้ที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับการยกย่องนับถือ จากผู้อื่น ด้วยความจริงใจนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าขาดคุณธรรมข้อนี้เสียแล้ว แม้จะได้รับ ยศตำแหน่งก็จะอยู่ได้ไม่นาน เพราะการเป็นคนแข็งกระด้าง อวดดื้อถือดี ดูถูกดูหมิ่นคนอื่น เป็นผลเสียอย่างใหญ่หลวง ทั้งต่อตนเอง และหมู่คณะ โดยที่บุคคลนั้นก็คาดคิดไม่ถึงว่าจะมีโทษมาก ผลเสียของผู้ที่ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ต่อไปก็จะทำให้เป็นผู้ ที่ไม่สามารถ รับความดีจากคนอื่นได้ เพราะกลัวเสียเกียรติ ประเมินค่าตนสูงเกินความเป็นจริง คิดแต่ว่า เราน่ะดีอยู่แล้ว ใครๆก็สู้เราไม่ได้ สุดท้ายก็มีแต่พวก ประจบสอพลอห้อมล้อม ผลเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้สูญเสียเพื่อนที่ดีๆ ที่มีความจริงใจ แต่หากมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ทำตนเองเหมือนภาชนะเปล่า พร้อมที่จะยอมรับสิ่งดีๆ แม้จะมีคุณธรรมเป็นเลิศอยู่แล้ว แต่ก็ยอมลดตนเองลง เพื่อรองรับ เอาคุณธรรมความรู้ จากผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา เหมือนมหาสมุทร ที่สามารถ รองรับน้ำจากแม่น้ำทุกสาย และน้ำในมหาสมุทรก็ไม่เคยล้น ถ้าทำตัวได้อย่างนั้น นั่นก็เป็นทางมาแห่งความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริงนะจ๊ะ ยิ่งถ้าหากหมู่คณะใด ที่สมาชิก มีความอ่อนน้อมถ่อมตน แม้บางครั้ง จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ไม่นานก็สามารถ สมัครสมานสามัคคีกันได้ เพราะรู้จักออมชอมกัน เหมือนดินเหนียวในท้องนา ยามหน้าแล้งก็แตกระแหงเป็นร่องลึก พอฝนตกลงมา ก็สามารถประสานคืน เป็นดินผืนเดียวกันได้ วันนี้ หลวงพ่อมีตัวอย่างดีๆของผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มาเล่าให้ลูกทุกคน ได้รับฟังเป็นอุทาหรณ์สอนใจกันนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า พระสารีบุตรเถระ ท่านได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อม ถ่อมตนมากเป็นพิเศษ แม้ตัวท่านเองจะเป็นปริพาชก ผู้มีความฉลาด แตกฉานในลัทธิต่างๆเคยท่องเที่ยวไปทั่วชมพูทวีป ใครถามอะไรก็ตอบได้หมด แต่พอท่านเป็นฝ่ายถามเขาบ้าง กลับไม่มีใครตอบได้ ต่อมาท่านได้เห็นกิริยาอันสงบ ของพระอัสสชิเถระ ท่านก็ยอมที่จะนอบน้อมเข้าไปหา เพื่ออยากฟังถ้อยคำอันเป็นสิริมงคล เพื่อจะได้เกิดมรรคผลขึ้นบ้าง ด้วยความอ่อนน้อมในครั้งนั้น ทำให้ท่านได้รับสิ่งที่แสวงหามานาน คือพบหนทางไปสู่ อายตนะนิพพาน ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เพราะได้ฟังธรรมเพียงประโยคสั้นๆ ต่อมา แม้ว่าท่านจะได้รับตำแหน่ง เอตทัคคะว่า เป็นอัครสาวกเบื้องขวา เป็นพระธรรมเสนาบดี สนองงานพระผู้มีพระภาคเจ้า บริหารหมู่สงฆ์ และเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้กว้างไกลออกไป ถึงกระนั้น ท่านก็ไม่ได้มีความถือเนื้อถือตัว มีความเสมอต้น เสมอปลาย ให้ความเป็นกันเองกับภิกษุสมณเณรทุกรูป ทำให้ท่านเป็นที่เคารพรักของภิกษุสงฆ์ อีกทั้งญาติโยมก็เลื่อมใสศรัทธา ในตัวท่านมาก ครั้งหนึ่ง พระเถระถูกพระภิกษุรูปหนึ่งใส่ความว่า เป็นอัครสาวกแต่แกล้งมาเดินกระทบตน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสถามพระสารีบุตรในที่ประชุมสงฆ์ว่า เป็นจริงหรือ พระสารีบุตรทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้า มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ ระมัดระวังตน ประคองสติอันเป็นไปในกาย เสมือนบุรุษประคองถาด ซึ่งบรรจุน้ำมันอยู่เต็มเปี่ยม แล้วก็มีคนเงื้อดาบอยู่เบื้องหลัง พร้อมขู่ว่า ถ้าน้ำมันหก จะประหารเสีย ข้าพระองค์ประพฤติตนเสมือนผ้าเก่า สำหรับเช็ดเท้า เสมือนโคที่มีเขาขาดเสียแล้ว เสมือนเด็กจัณฑาลที่พลัดหลงถิ่น ย่อมไม่มีอำนาจ ที่จะแกล้วกล้าอาจหาญประการใด ดูนะจ๊ะว่า ขนาดพระสารีบุตร ซึ่งก่อนบวช ก็ร่ำเรียนจนเจนจบ ในวิชา18สาขามาแล้ว อดีตท่านก็เป็นถึงบุตรของหัวหน้าหมู่บ้าน ทรัพย์สมบัติก็มากมาย บวชแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนถึงเพียงนี้เนี่ย มีความสงบเสงี่ยม เจียมตัวอยู่ตลอดเวลา เปรียบตนเองเหมือนผ้าขี้ริ้วเก่าๆเหมือนโคเขาขาด เหมือนเด็กจัณฑาล ไม่มีความถือตัวทะนงตนแม้แต่น้อยเลย เมื่อพระสารีบุตรบรรลือสีหนาท ในท่ามกลางสงฆ์ แผ่นดินที่แม้ไม่มีจิตก็ยังเกิดอาการหวั่นไหวได้ เป็นการอนุโมทนา ในคุณธรรมอันสูงส่งของท่าน ภิกษุรูปนั้นก็เกิดความเร่าร้อนในสรีระ เหมือนมีไฟมาเผาไหม้ตัว อดรนทนอยู่ไม่ได้ ต้องลุกขึ้นขอโทษต่อพระสารีบุตร และยอมรับสารภาพต่อหมู่สงฆ์ว่า ได้กล่าวตู่ใส่ความพระสารีบุตร พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสสรรเสริญว่า สารีบุตร มีจิตมั่นคงดั่งขุนเขา หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน เป็นผู้ไม่แสดงอาการยินดี ยินร้าย เป็นผู้คงที่ และมีวัตระดี เป็นผู้มีใจใสสะอาด เหมือนน้ำที่ไม่มีฝุ่นหรือโคลนตม สังสารวัฏย่อมไม่มีแก่สารีบุตร ว่าแล้วพระพุทธองค์ ก็ทรงรับสั่งให้พระสารีบุตร อดโทษแก่ภิกษุผู้กล่าวตู่ มิเช่นนั้นแล้วศีรษะของภิกษุรูปนั้นจะแตกเป็นเจ็ดเสียง พระสารีบุตรเองก็ยอมอดโทษให้ทุกอย่าง เพราะท่านไม่เคยมีความคิด ที่จะประทุษร้ายใคร อีกทั้งมีความถ่อมตน ยังปวารณาตัวอีกว่า หากตัวท่านเอง ได้ประพฤติ ผิดพลาดล่วงเกิน ทั้งที่มีเจตนา หรือไม่มีเจตนาก็ดี ก็ขอให้เพื่อนสหธรรมิก ได้โปรดให้อภัยงดโทษนั้นด้วย เห็นไหมจ๊ะ ว่านักปราชญ์บัณฑิต ผู้ประสบความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม ท่านจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นพื้นฐาน คุณธรรมข้อนี้เนี่ย เปรียบเสมือนบันได ให้เราได้ไต่เต้า ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต ทั้งชื่อเสียง เกียรติยศ ลาภยศและตำแหน่งหน้าที่ และการได้เข้าถึงความ เต็มเปี่ยมของชีวิตอย่างแท้จริง คือการได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เพราะฉะนั้น ลูกๆของหลวงพ่อก็ต้องฝึกฝนคุณธรรมข้อนี้นะ ให้เป็นอุปนิสัยติดตัว ข้ามภพข้ามชาติกันไปเลยนะจ๊ะ วิธีการแก้ไขทิฏฐิมานะ และการจะเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนได้ ก็ต้องคบหาสมาคมกับกัลยาณมิตร คือคบสัตบุรุษ ที่จะได้คอยแนะนำ เตือนสติเรา เราก็จะได้ประเมินค่าของตนเอง ได้ถูกต้องไปตามความเป็นจริง อะไรที่ไม่ดีก็จะได้ปรับปรุงแก้ไข ให้สมบูรณ์ขึ้น และอย่าไปคบคนประจบสอพลอ ซึ่งจะทำให้หลงตัวเอง พาเราไปในทางที่เสีย นอกจากนี้เนี่ย ยังจะต้องแสดงความเคารพบูชา ในบุคคลที่ควรบูชาเสมอๆเราจะได้ตระหนัก ถึงผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่าเรา และต้องมีโยนิโสมนสิการะ คือ รู้จักคิดไตร่ตรอง เช่นพิจารณาว่า ตัวของเราก็เหมือนกับคนอื่นๆถึงจะเก่งอย่างไร ในที่สุดก็ต้องตายเหมือนกัน เรานั้นไม่ได้วิเศษกว่าคนอื่นเลย สิ่งใดที่เป็นข้อถือตัวของเรา เช่น ชาติ ตระกูลฐานะ รูปร่างหน้าตา ตำแหน่งหน้าที่การงาน ให้มันนำสิ่งนั้นนำมาพิจารณาเนืองๆว่า สิ่งเหล่านั้นมันไม่จีรังยั่งยืน ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป คิดอย่างนี้ก็จะได้ไม่หยิ่งพยอง ผู้ที่มีความถ่อมตนนี่นะจ๊ะ จะเป็นผู้ที่รู้คุณค่าของตนตามความเป็นจริง เจียมเนื้อเจียมตัว ทำให้มีลักษณะอาการ แสดงออกที่เด่นกว่าคนอื่นๆคือ มีกิริยาอ่อนน้อม แต่ก็ไม่ลดตัวลงจนไร้คุณค่า และไม่ถือตัวจนเกินงาม สงบเสงี่ยม แต่ก็มีความองอาจ สง่างามอยู่ในตัว เป็นผู้มีวาจาอ่อนหวาน มีคำพูดที่ไพเราะ ไม่โอ้อวดยกตัว และไม่พูดกล่าวโทษ ลบหลู่ทับถมคนอื่น เมื่อทำพลาดพลั้งต่อใครก็ยอมขอโทษเสมอ เมื่อผู้ใดทำคุณ ก็ออกวาจาขอบคุณ ใครผิดพลาดก็ไม่เยาะเย้ย เห็นใครทำดีก็ชื่นชมสรรเสริญด้วยใจจริง แล้วนอกจากนี้เนี่ย ยังเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยน แต่หนักแน่นดั่งขุนเขา ไม่นิยมอวดกำลังความสามารถ แต่จะพยายามฝึกตนเองให้มีความสามารถ เมื่อใครเขาไม่เห็นพ้องกับตนก็ไม่ด่วนสรุป แล้วค่อยๆปรับความคิดเห็นเข้าหากัน โดยยึดเอาหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบรรทัดฐาน เพราะฉะนั้น ให้เราฝึกฝน อบรมคุณธรรมข้อนี้กันนะจ๊ะ ชีวิตของเราก็จะได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไป เราจะได้เป็น ต้นแบบ ต้นบุญให้กับชาวโลก ได้เอาเยี่ยงอย่างกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้เนี่ย หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกข์โศก โรคภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีกันในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ